สวัสดีมิตรรักแฟนรถดั้มทุกๆท่านนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้ค่ะกลับมาเจอกันที่อู่หรรษานะคะ เรานำรถสวยๆนะคะ มาฝากให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ลูกค้าได้ฤกษ์ดีค่ะ เดินทางมารับรถวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตรงกับวันอังคารนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ลูกค้าตามหาไปไปใช้งานกันเยอะพอสมควรค่ะ ตัวนี้เป็นเมกาหัวแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ สองร้อยสิบ ห้า สูบความเร็วเทอร์โบนะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีโน่ค่ะ ราคาพร้อมจบของคันนี้แต่งประมาณนี้เลย พร้อมเล่มทะเบียนพร้อมใช้งานนะคะ ก็อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ พร้อมทะเบียนพร้อมแต่งแปลงหน้าโดมิเนเตอร์เนาะ สวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะรับเหมือนคันนี้บ้างนะคะ ทางอูมีลงมาใหม่อยู่ในขั้นตอนของการประกอบทำสีมาเลือกมาจับจองกันได้เนาะ ถ้าชื่นชอบในผลงานของอู่ตามที่ทางอู่กำลังจะรีวิวให้ได้รับชมนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองทองเหลืองมุกสวยมากเลยค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวพาดูข้างๆกันนะคะ สเปคกระบะค่ะ ตัวนี้จะกว้างเสมอหัวนะ หัวเมกาจะกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบสองเซนค่ะ ความยาวเป็นสเปคอู่เลย สามเมตรหกสิบ เสาสูงแปดสิบ ระแนงสองตัวเป็นลายไทเทนะคะ ฝาข้างความทึบของคันนี้อยู่ที่ห้าสิบเซน กระบอกดั้มเป็นกระบอกดั้มสี่ตันค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพาดูอะไรชุดแต่งของคันนี้ค่ะที่ลูกค้าสั่งมาก็จะมีเป็นราวไฟสองชั้นค่ะ กระจกแต่งจอจานชุบโครเมียมเนาะ อ่า กระจกนาซาจัดให้เต็มราวทั้งสองฝั่ง คันนี้แปลงหน้านะคะ แปลงโฉมเป็นโดมิเนเตอร์ค่ะ บังฝุ่นหน้า บังฝุ่นหน้าเนาะ ก็จัดให้ประมาณนี้เลย อ่า รถคันนี้เป็นสีเหลืองมุกเหลืองทอง ติดเป็นฟิล์มดำนะคะ ตัดกันสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันบ้างนะคะ คันนี้ ยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบค่ะ ลายเป็นลายเพชรนะคะ เล่นแถบลายฝาข้างให้ด้วยค่ะ ก็จะมีสีน้ำเงิน ชมพูขาวเขียวเหลืองนะคะ แล้วก็ติดแดงนิดนึงค่ะลูกค้าประมาณนี้นะคะ ช่วงล่างก็พ่นแกนเป็นสีแดงค่ะ หน้าพอท้ายนะคะ เป็นสีแดง เน้นเหลืองกับตัดแดงนะคะ ลูกค้าสวยเลย มาค่ะ ไปดูภายในหัวเก๋งคันนี้กันบ้างนะคะ ทำความสะอาดรอลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะตัวรถของลูกค้าที่สั่งมาค่ะ ก็จะเป็นลายนี้เลย แดงกลาง ขอบดำตะเข็บเป็นตะเข็บสีเหลืองค่ะ วี ไอ พี รองเท้าค่ะ ใส่ให้ยาวไปถึงอีกฝั่งคนขับเลยเนาะ ติดเครื่องเล่นนะคะ ให้ลูกค้าแถมไปพร้อมเรียบร้อยเลย นมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วดำตะเข็บแดงค่ะ ลงแว็กเรียบร้อยนะคะ ภายในหัวเก๋งของคันนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ข้างหลังก็เบาะแคปแดง ตะเข็บเหลืองค่ะ ขอบดำนะคะ ข้างบนหรือถอดซักล้างประกอบเข้าให้ใหม่นะคะ ลงแว็กลงอะไรเตรียมพร้อมแล้วค่ะที่ อ่ารอลูกค้าได้ฤกษ์มาถึงก็รับกลับไปใช้งานกันสำหรับคันนี้นะคะ ฝากถึงลูกค้าและก็ เอฟ ซี ด้วยก็แล้วกันค่ะที่มองหารถดำเนาะอยากรับไปไว้ใช้งานก็มาดูมาชม ผลงานของทางอู่หรรษากันได้นะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ตัวนี้เป็น Mega Cab เจ โอ เจ็ด อี นะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าก็จะมีทั้งคัสซีนอกและก็คัสซีไทย คัสซีไทยก็ราคาก็จะถูกลงกว่าคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่าเป็นลายเพชรนะคะ ฝั่งหนึ่ง สีสวยมากค่ะ ข้างหลังเป็นสโมสรฟุตบอลนะคะตัวนี้ การเดินท่อให้นะคะของคันนี้นะคะ จะเป็นเอสเลดไทเทนะคะ อ่าเป็น ลูกสี่นิ้วเนาะปลายไทเทออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ลูกค้ากันราวกันถังน้ำมันค่ะ เป็นสแตนเลสตัวยูให้แบบใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองลูกก็จะทำที่ล็อกให้ประมาณนี้เลย รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เก็บงานละเอียดยันช่วงล่างหัวคัสซีให้ลูกค้าเลยค่ะดำเมี่ยมแบบนี้เลย ถังลมเป็นมีเนียมนะคะ ระบบลมระบบเบรกคันนี้เป็นทิฟฟี่ค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยนะคะตัวนี้ สำหรับคันนี้เนาะก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินทางไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ ที่ อ่า คันนี้นะคะ น่าจะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอำเภอ อำเภอนางรองนะคะลูกค้าขออภัยด้วยเนาะต้นคลิปเราบอกว่าโคราชนะคะคันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่นี่ค่ะ ติดกับอ่าอำเภอชุมพลบุรีของทางอู่นะคะ ไม่ไกลมากนักค่ะ ประมาณหกสิบกิโลค่ะลูกค้า วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษานะคะ ก็ คันนี้ก็ได้เดินทางมาจับจองตั้งแต่ยังไม่มีรถเนาะทางอู่หาเป็นหัวลากคัสซีมาให้พี่ก็ มาดูก็ชอบถูกใจก็เลยสั่งสเปคนะคะ สั่ง สีตามที่เห็นที่เรารีวิวนี่แหละค่ะลูกค้าก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษานะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะ จะมารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลในฤดูกาลนะคะ วิ่งดินขนหินขนดินขนหินขนข้าวเนาะขนอะไรต่างๆได้หมดนะคะ ก็ขอให้มีงานนะคะ เข้าหาลูกค้านะคะ ตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีนะคะ ขนเงินขนโชคลาภวาสนานะคะ เข้าหาลูกค้าเยอะๆเนาะเผื่อมีโอกาสหน้าหรือว่าทีมงานได้เห็นผลงานของคันนี้แล้ว อยากจะรับเหมือนคันนี้บ้างสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองนะคะรถจากทางอู่หรรษาไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนก็ได้เนาะตามเบอร์โทรของอู่หรรษาค่ะ เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรลูกค้านิดนึงนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทั้งสองเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ สามหกหนึ่งเก้าสองสามเก้า ค่ะ ศูนย์แปดเก้า สองเจ็ดเจ็ด แปดห้าสี่เก้า ค่ะ อยู่ทางภาคนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีรับสายบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ ชอบในผลงานค่อยจับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานกันนะคะ วันนี้ก็เอารุ่นนี้มาให้รับรับฝากรับชมกันค่ะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะคะ ลูกค้าตามหาไปไว้ใช้งานกันเยอะอยู่เนาะตัวนี้เป็นเมกาหัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้ เป็นเครื่อง Jo เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ อ่าห้าสูบเป็นเครื่อง common rail เทอร์โบรถคันนี้เป็นคลาสซีนอกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แวะมาดูตัวจริงผลงานตัวจริงของทางอู่หรรษากันได้ค่ะ ลูกค้ามีอยู่หลายคันหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมใช้งานหรือว่าหัวรากคัสซี ชุดตัดที่จะมาประกอบคัสซีไทย สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่จะนำรถสวยๆไม่ว่าจะส่งมอบลูกค้าหรือว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่ หรือว่าประกอบเสร็จยังไม่มีเจ้าของค่ะ เราก็จะอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ผลงานของอู่หรรษาจะได้มาอัพให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกๆท่านนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ